สวัสดีค่ะ แฟนเพจนิราศเมืองแกลงจุฬาขณะนี้อยู่กับแอดมินหนึ่งศูนย์นะคะแอดอยู่ที่ ใกล้กับวัดศรีมโนภาสนะคะถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะได้มีอุบัติเหตุนะคะ เป็นรถยนต์กระบะกับรถเก๋ง เฉี่ยวชนกันนะคะ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ตอนนี้นะคะได้กีดขวางการจราจรอยู่หนึ่งช่องทางนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่ใช้รถใช้ถนน ขาออกเมืองนะคะมาถึงวัดศรีมโนภาสก็ให้ระมัดระวังกันด้วย จะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะคะตอนนี้รถเยอะมากทีเดียวนะคะ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะก็จะเห็นรถ ตำรวจนะคะ สภ.บ้านเพนะคะสภ.เพ ให้สัญญาณว่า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 อยู่นะคะก็ระมัดระวังกันด้วย สวัสดีค่ะคุณพี่นายน้องเนยนะคะ ค่ะคุณสุมิตร คุณโมนานะคะแอดไม่ได้เอาแว่นมาขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดหรือไม่ได้อ่านคอมเมนต์ท่านใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ช่วยแอดกระจายข่าวด้วยนะคะว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถยนต์กระบะกับรถเก๋ง เสียหลักชนกันไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแอดก็มารายงานสดเตือนภัยกันนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุนะคะได้กีดขวางการจราจรอยู่นะคะอยู่ฝั่งขวานะคะอยู่ฝั่งขวา ก็อาจจะทำให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนได้เพราะฉะนั้นนะคะแฟนเพจช่วยแอดกระจายข่าวด้วย จะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะคะแอดก็มารายงานสด เตือนภัยกันนะคะตอนนี้นะคะรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านเพนะคะสภ.เพก็ได้จอดให้สัญญาณว่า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 อยู่เพราะฉะนั้นท่านที่ ตรงนี้นะคะ ท่านที่มาจากเมืองเนาะอันนี้เป็นขาออกเมืองนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษตรงนี้เหมือนจะขึ้นเนินเนาะรถขึ้นเนินอาจจะ รถอาจจะสปีดนิดนึงเนาะอาจจะเร่งความเร็วนิดนึงเพราะตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขยับรถให้แล้วนะคะขยับรถลงข้างทางก็จะสะดวกในการเดินรถใช้รถนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณบุญชื่นแอดมินแปดหนึ่งคนเก่งของเรานะคะ ค่ะ ต้องระมัดระวังกันด้วยรถเยอะนะคะรถเยอะ ขณะนี้นะคะได้มีอุบัติเหตุเป็นรถเก๋งกับรถยนต์กระบะเสียหลักชนกันแต่โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แอดก็มารายงานสดให้แฟนเพจได้ทราบกันนะคะแฟนเพจก็ช่วยแอดกระจายข่าวด้วยเพื่อว่าจะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ ท่านที่เดินทาง ขาออกนะคะขาออกเมืองมาถึง ใกล้จะถึงวัดศรีมโนภาสเนาะเลยวัดเขายายชุมมาก็จะขึ้นเนินนะถนนตรงนี้จะเป็นเนินนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษทีเดียวก็จะเห็นสัญญาณไฟว่าว่าว่าของรถเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เพนะคะให้สัญญาณอยู่ ระมัดระวังกันด้วยเพราะอุบัติเหตุได้กีดขวางการจราจรอยู่หนึ่งช่องทางช่องทางขวานะคะก็ระมัดระวังกันด้วยจะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนตอนนี้นะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกทุกพื้นที่น้ำท่วมหลายพื้นที่ แล้วก็ทำให้ถนน อ่าเปียกนะคะแล้วก็ลื่นได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกัน ไปไหนมาไหนก็ระวังกันด้วย อย่าขับเร็วกันนักแล้วก็เอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมทางนะคะดูแลคนข้างๆเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคนทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นใช้รถใช้ถนนก็เอื้ออาทรกันนะคะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากเพจนิราศเมืองแกลงนะคะ <laughs> ขออภัยแฟนเพจด้วยเนาะแอดไม่ได้เอา แว่นมานะคะก็อาจจะไม่เห็น คอมเมนต์นะคะ ค่ะคุณบุญชื่น โอ้แอดอ่านไม่เห็นเลยขออภัยด้วย <laughs> เป็นรถยนต์กระบะกับรถเก๋งนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้เคลียร์รถยนต์กระบะลงข้างทางช่องซ้ายแล้วนะคะ ได้เคลียร์ลงข้างทางแล้ว เหลือแต่ รถเก๋งนะคะเหลือแต่รถเก๋งที่ยังอยู่ฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้น ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย แต่โชคดีมากนะคะที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็มารายงานสดให้แฟนเพจได้ทราบกันนะคะ แอดไม่อ่านคอมเมนต์ท่านใดก็ต้องขออภัยด้วยสวัสดีคุณสลาวุธ ใช่ไหมเอ่ยไม่ได้เอาแว่นมาเนาะขออภัยจริงๆค่ะนะคะ ค่ะคุณสลาวุธ แอดไม่ได้เอาแว่นมานะคะต้องขออภัยแฟนเพจด้วย <laughs> ไม่เห็นนะคะไม่เห็นตัวหนังสือเลยต้องขออภัยมากๆค่ะ นะคะ ค่ะคุณเจเลสวัสดีค่ะ คุณแบงค์แอดอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะพอดีมีโทรศัพท์เข้าขออภัยนะคะ แอดไม่ได้อ่านคอมเมนต์แฟนเพจท่านใดอย่าน้อยใจไปนะคะต้องขออภัยด้วยบังเอิญนะคะไม่ได้เอาแว่นมา <laughs> ขอไปจริงๆค่ะนะคะรถเยอะนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วย <laughs> สายเข้าตั้งแต่เช้าเลยค่ะอ่ะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอีกหนึ่งคันแล้วน่าจะเป็นร้อยเวรนะคะเดี๋ยวหลบนิดนึงนะคะแอดขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าแอดอยู่ที่บริเวณใกล้วัดศรีมโนภาสนะคะ ถนนสุขุมวิทตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะได้มีอุบัติเหตุเป็นรถยนต์กระบะ กับรถเก๋งเสียหลักชนกัน โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่า รถเก๋งนะคะได้กีดขวางการจราจรอยู่หนึ่งช่องทางนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่เดินทางนะคะ มาจากเมืองนะคะ อันนี้ขาออกเมืองนะคะก็ให้ระมัดระวังกันด้วยเมื่อมาถึงวัดเขายายชุม ก็ให้ชะลอความเร็วเพราะตรงนี้จะเป็นเนินนะคะเป็นเนิน อ่า พอมันจะเป็นเนินก็เราก็จะต้องขึ้นเนินใช่ไหมคะเราก็ต้องเหยียบคันเร่ง speed นิดนึงนะคะ speed นิดนึง ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะตอนนี้เป็นพิเศษทีเดียวตอนนี้รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจากสภ.เพก็ได้มาจอดให้สัญญาณวาบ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 อยู่อ่า นะคะค่อยทีค่อยอาศัยกันนะคะค่อยๆไปกันนะคะรถเยอะมากนะคะในช่วงนี้นะคะ แอดก็มารายงานสดให้แฟนเพจได้ทราบกัน แล้วก็แฟนเพจก็ช่วยแอดกระจายข่าวเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เพ ขออภัยค่ะ ขอบพระคุณนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เพนะคะตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะจอดให้สัญญาณอีกหนึ่งคันแล้วเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนนะคะ น่ารักมากอ่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เพ เขาจะจอดให้สัญญาณตรงนี้มันจะขึ้นเนินเนาะเนี่ยมาจากวัดเขายายชุมอะค่ะมันก็จะเป็นเนินพอดีขึ้นเนินมาเนี่ยพอเนินใช่ไหมคะเราก็ต้องเร่งคันเร่งเนาะเพื่อที่จะขึ้นเนิน ก็อันตรายอยู่นะคะเพราะนั้นก็อย่าขับรถเร็วกันนะคะค่อยๆไปกันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะตอนนี้ก็ฝนตกหลายพื้นที่น้ำท่วมด้วย ระมัดระวังกันนะคะ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสภ.เพแล้วก็ขอบพระคุณแฟนเพจที่ตามชมเพจนิราศเมืองแกลงแอดขออนุญาตจบรายงานแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ